สวัสดีค่ะ ก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะว่าดึกดื่นคืนนี้นะคะ อย่างเงี้ยหมอดาวดูเวลาก็คือ 3 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยหิวจังเลยทำยังไงดีจะกินอะไรดีที่ไม่อ้วนไปดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะหมอดาวก็อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ ก็อยากบอกทุกคนว่าอาหารต้องบอกนะทำใจนะคะว่าอาหารที่ผ่านการแปรรูปนั้นนะคะเขาก็จะมีเรื่องของ เกลือเรื่องของน้ำตาล รวมถึงสารกันบูดนะคะ สารปรุงแต่งกลิ่นรสเนาะคราวนี้ค่ะถ้าเราเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องการที่จะแบบเหมือนได้แคลอรี่น้อยๆในช่วงกลางคืน ก็แนะนำในเรื่องของโปรตีน แต่โปรตีนที่มาจากนมวัวเนี่ยก็ต้องระวังตรงจุดที่ว่าก็มีน้ำตาลแลคโตสอยู่ดีเอาละคราวนี้ถ้าเป็นตัวหมอดาวหมอดาวจะเลือกอะไรมาดูกันนะ และหมอดาวก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นไข่ต้ม ไข่ต้มนะคะทำไมถึงเลือกไข่ต้มก็คือในยามดึกเราหิวใช่ไหมคะก็คือนี่เลยค่ะไข่ต้มเนี่ยแหละโดยเฉพาะไข่ขาวก็จะมีโปรตีนแล้วก็กินรองท้องเนาะก็จะทำให้ไม่แสบท้องตอนกลางคืนคือจริงๆเนี่ยช่วงนี้บังเอิญว่าแบบตอนเย็นบางครั้งทำงานเพลินนะคะก็เลยทำให้ไม่ได้รับประทานอาหารอะไรก็นะคะ recommend ค่ะไข่ต้มราคาย่อมเยาด้วยไม่เกิน20 บาทนะรองท้องตอนกลางคืนค่ะกินแต่ไข่ขาวแต่ไข่แดงเนี่ยถ้าจะเฉลี่ยก็คือวันละ1ฟองนะเพราะบางคนก็มีคอเลสเตอรอลสูงจากไข่แดงได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะคะก็อย่าลืมติดตามสาระดีๆกับคุณหมอพริตตี้คนนี้นะคะวันนี้หมอดาวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ